แบบฝึกหัด 9.5 นะคะ แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ ข้อที่ 1 วงรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ ข้อที่ 1 จะเห็นว่ารูปนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม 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 ก็จะเห็นว่าแบบรูปที่ซ้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปลูกศรเขียว ส้มน้ำเงินนะคะ ที่ซ้ำกันนะคะ เราก็จะวงรอบแบบนี้นะคะ ที่ซ้ำกันแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ก็จะได้ที่ซ้ำกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ นี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ดูตามสีแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ จะเห็นว่าแบบรูปที่ซ้ำกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ดูตามสีก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ เขียนกากบาทนะคะ ทับรูปในสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ ทางขวาที่เป็นรูปที่หายไปในแบบรูปนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ จากแบบรูปนะคะ เราดูจากแบบรูปนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปที่หายไปก็ต้องเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ดูจากแบบรูปนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เพราะนั้นรูปที่หายไปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ดูจากแบบรูปนี้นะคะ แสดงว่ารูปที่หายไปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ดูจากแบบรูปนะคะ แสดงว่ารูปที่หายไปก็ต้องเป็นไข่นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ดูจากสีนะคะ จะเห็นว่ารูปต่อไปก็ต้องเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ดูจากแบบรูปนะคะ เพราะนั้นรูปต่อไปก็ต้องเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ดูจากแบบรูปนะคะ ตามนี้นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ดูจากแบบรูปนะคะ แบบรูปนะคะ แสดงว่ารูปที่หายไปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ